ครับสวัสดีครับบ้านสวนลุงหนวดปะอาว วันนี้จะพามาดู เรื่อง อาบัสคูลาไมคอไรซา อาบัสคูลาไมคอไรซาคือเชื้อรา ที่พึ่งพากับรากไม้นะ แล้วก็ ย่อยสารอาหารจากอินทรีย์วัตถุ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม และทำลาย ปรับ ค่าดิน ที่เป็นกรด ให้เป็นดินที่ ต้นไม้สามารถจะนำไปใช้ได้ เชื้อ อาบัสคูลาไมคอไรซาจะ ต่างจาก เอคโตไมคอไรซาในส่วนของที่เป็นดอกเห็ด ประเภทเห็ดเผาะเห็ดผึ้งเห็ดละโงกเห็ดไข่ที่ต้องพึ่งพากับไม้วงยาง แต่อาบัสคูลาไมคอไรซา จะพึ่งพากับรากไม้ประเภทพืชผัก พืชสวนพืชไร่ พึ่งพาแล้วก็ทำประโยชน์สร้างประโยชน์ให้แก่ พืชที่อยู่ร่วมกัน นะฮะ อันนี้เป็นวิธีขยายเชื้อ ถ้าเราได้เชื้อ อาบัสคูลาไมคอไรซามา เราต้องนำมาขยายเชื้อก่อนวิธีขยายเชื้อก็ ใช้ดิน ละเอียดกับทราย ละเอียด เป็นสื่อ ในการทำสื่อ แล้วก็จะใส่อาหารที่เชื้อราต้องการเข้าไปด้วย นะและกระบวนการขยายต้องอาศัย รากพืช ตอนนี้ลุงหนวดก็ใช้ หญ้ากินนี่สีม่วง ที่มีรากสมบูรณ์อยู่แล้ว ขุดกอมา กับอีกส่วนหนึ่ง เราหยอดเมล็ดข้าวโพด นะฮะเข้าไปเพื่อให้ต้องการรากของเขา เข้าสู่ระบบการพึ่งพา ปริมาณของ อาบัสคูลาไมคอไรซาก็จะขยายตัว โดยการทำงานร่วมกับ รากของ พืชตระกูลหญ้า ให้สังเกตนะครับนี่ ใช้เวลา 6 วัน ดูเชื้อราเขาเดินนะฮะคือเชื้อรา ในวง อาบัสคูลาไมคอไรซาเริ่มขยายตัวออกมาเห็นเป็นเส้นใยรา ขาวๆเนี่ยฮะ นี่ใช้เวลา 5 วัน ระยะเวลาในการเลี้ยงขยาย เราจะ ให้ต้นข้าวโพดเนี่ย เจริญ ไปอีก สักประมาณ1 เดือนนะฮะ เพื่อให้กระบวนการ ขยายเชื้อ อาบัสคูลาไมคอร์ไรซาเพิ่มปริมาณขึ้น เมื่อ ได้ ระยะเวลาที่ต้องการ คือ อาจจะสรุปได้ว่ารอให้ข้าวโพดเริ่มตั้งท้อง นะฮะแต่เราอันนี้เราจะไม่เก็บเกี่ยวฝักข้าวโพดเลย เพราะว่ามันจะ เลยระยะเวลา นะฮะ มาดูนะครับเราจะเห็นเชื้อราขาวๆ นะเชื้อราขาวๆเราจะเห็นนะฮะอันนี้คือ เชื้อราของ อาบัสคูลาไมคอร์ไรซา เริ่มต้นทำงานเขาจะ เพิ่มปริมาณขึ้นมาอีก หลายร้อยเท่า นะฮะ แล้วเราจึงนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวาง หลังจากนี้เราพอได้ที่แล้วเราอาจจะต้องทำให้แห้ง คือ เข้าสู่ระบบการจำศีล แล้วนำมาบรรจุ ตัวนี้ก็ ใครได้รับเชื้อไปก็สามารถขยายต่อได้อีกนะครับ เราจะบรรจุถุงละ1 กิโลกรัม โปรเจกต์นี้ รอเวลาสัก อีก30 วันครับ ในช่วงการเก็บเกี่ยว เชื้อราอาบัสคูลาไมคอร์ไรซาเราจะนำมาเสนอ ให้เห็นภาพอีกครั้งครับขอบคุณมากครับที่ติดตามบ้านสวนลุงหนวดปะอาวครับ แหล่ง ไมคอร์ไรซา ทั้ง2ชนิดครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ